วันนี้นะคะเราก็จะมา cover แต่งหน้าเป็นฮารี่ควีนนั่นเองนะคะทุกคน
ไม่คิดภาพ
ตัวเขาถ่ายคลิปอยู่เนี่ยไปคุยกันข้างนอกไป ทุกคนคะต่อไปนี้นะคะเจจะใช้อายไลเนอร์
อ่ะไอ้ที่ดูตัวก็หา
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะเราอยู่ในช่องเจียเจีย Channel ค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมา cover แต่งหน้าเป็น Dairy Queen นั่นเองนะคะทุกคนเย้ไม่ใช่เราจะแต่งหน้าเป็น Harley Quinn นั่นเองนะคะทุกคนคือมีหลายหลายคนคอมเมนต์มาบอกพี่เจียอยากให้พี่เจียกับพี่มอสได้แต่งหน้าเป็นโจ๊กเกอร์กับ Harley Quinn เพราะว่าพวกพี่สองคนเหมือนกันมากเลย พี่ก็ไม่อยากจะอวยว่าพี่เหมือนนะคะ ก็มอสก็ไปซื้อพวกโมเดล Harley Quinn มาแล้วนะคะเพราะว่ามีคนบอกว่าเราเหมือนนะคะมอสมันก็ตัวงั้นเราแบบเป็น Harley Quinn กับโจ๊กเกอร์กันไหมอะไรอย่างเงี้ยโอเคเจ๊ก็เลยถือสดงดงามนะคะ ก็ได้มาแต่งหน้าเป็น Harley Quinn วันนี้นะคะ เราจะ cover ให้เหมือนนะคะ อาจจะไม่เป๊ะเท่าไหร่นะคะเพราะว่าเจ๊แต่งหน้าไม่ค่อยเก่งนะคะ ก็จะพยายามให้เหมือนที่สุดนะคะ ทุกคนโอเคค่ะใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งให้เจียด้วยนะคะ ทุกคนแล้วก็เป็นกำลังใจให้เจียแต่งหน้าสวยๆงามๆอย่างนี้ตลอดไปนะคะ ทุกคนไปค่ะเริ่มแต่งหน้ากันเลยค่ะ ไปค่ะ โอเคค่ะ เริ่มแรกนะคะเจจะฉีดน้ำแร่ก่อนนะคะ ทุกคนไปค่ะ หน้าฉ่ำเวอร์ฉีดน้ำแร่เสร็จปุ๊บนะคะ เราก็เอามือสองมือของเรานะคะตบตบตบไปนะคะ เพื่อให้น้ำแร่มันซึมสู่ผิวได้เยอะยิ่งขึ้นนะคะทุกคนไปค่ะ ช่วงนี้ฮึดมากกับการแต่งหน้าคืออยากเป็น beauty blogger มากความฝันของดิฉันก็คือเป็น beauty blogger ให้แบรนด์ส่งเครื่องสำอางมาให้ดิฉันรีวิวนะคะทุกคน <laughs> โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาใส่ shimmer กันนะคะ ทุกคนอันนี้นะคะเป็น primer นะคะ ทุกคนเป็นมอยเจอไรเซอร์นะคะ เป็นเซรั่มนะคะ ตัวนี้นะคะ ช่วยบำรุงผิวนะคะ แล้วก็น่าจะช่วยให้ผิวอิ่มน้ำด้วยนะคะ ทุกคนก็คือไม่เป็นคราบอะไรเงี้ยเวลาปกติอะก็คือมันจะเป็นคราบอะเวลาเราแต่งหน้าทุกคนนึกออกปะแล้วเราก็จะมาลงนะคะเซรั่มนะคะ ทุกคนความจริงต้องลงเซรั่มก่อนนี่นะคะ ตัวนี้นะคะจะใช้ของไฮยาลูรอนนะคะ ทุกคนตอนนั้นก็คือคลิปที่แล้วนะคะใครยังไม่ได้ไปดูนะคะ ไปดูด้วยนะคะ ทุกคนซื้อเครื่องสำอางในราคาหลักร้อยนะคะ คือแต่งหน้าได้สวยสดงดงามเวอร์หนึ่งในนั้นก็จะมีตัวนี้ด้วยนะคะ คือใช้ดีมากใช้แล้วหน้าฟูมากเลยค่ะ นี่นะคะเราก็ใส่ไปนะคะ ทุกคนใส่ไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนเวลาแบบเซรั่มโดนหน้าอะไรอย่างเงี้ยทุกคนมันแบบหน้ามันจะนุ่มๆนิ่มๆอะทุกคนมันเหมือนไอ้เต้าก้อนสำลีอะทุกคน ต่อไปนะคะเจจะใส่คอนซีลเลอร์ต่อเลยนะคะ ทุกคนคอนซีลเลอร์นะคะวันนี้เจใช้ของนานะคะนี่นะคะ เราก็หมกไปก็คือจะหมดแล้วของนาคือใช้ดีมาก ต่อไปนะคะทุกคนเจจะมาใส่สปริตกายL S L เอามาดซูกายประมาณนี้แหละค่ะทุกคน <laughs> ล้อเล่นค่ะ ต่อไปนะคะเจจะมาใส่รองพื้นนะคะทุกคนนี่นะคะรองพื้นนะคะ วันนี้นะคะ เจจะใช้ของ MAC นะคะ ตัวนี้นะคะเป็น Foundation นะคะ ทุกคนนี่ นะคะใส่ไปค่ะทุกคนเจไม่ได้ใช้มานานมากแล้วนะรองพื้นเนี่ย นี่นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะกับการลงรองพื้นของเราต่อไปนะคะ เป็นการลงแป้งค่ะทุกคนไปค่ะต่อไปนะคะ เจียจะใช้แป้งฝุ่นในการลงหน้าก่อนนะคะ ทุกคนเพื่อที่มันจะได้ไม่ต้องเหนียวเหนอะหนะนะคะ นี่นะคะ แป้งฝุ่นวันนี้นะคะ ก็เนี่ยนะคะหนีไม่พ้นลอร่านะคะ ก็เป็นลูกรักลูกเด็ดของเจียอีกเช่นเคยนะคะ ใส่ไปค่ะทุกคน ต่อไปนะคะเจียจะลงแป้งฝุ่นนะคะ เราต้องเป็นหน้าขาวๆหน่อยนะคะ เพราะว่าเป็นฮารี่ควีนต้องหน้าขาวใช่ไหม
ใช่
ฮารี่ควีนก็ต้องผิวขาวหน้าขาวทุกคนนี่นะคะเจียจะใช้ของน้องเจ้านางตัวนี้นะคะ คือตัวนี้ก็คือเป็นถูกแล้วก็ดีมากเลยนะคะ ตัวนี้นี่ใช้ขาวแล้วอุ้ยจะหมดแล้วว่ะไอ้หม้อต้องลากกันไปใช่แน่เลย
<laughs> อีกแล้วเหรอ
รู้เลยว่าเป็นมันนะไม่ต้องสืบทำไมเราถึงต้องทาแป้งฝุ่นก่อนแป้งพับนะคะ เพราะว่าแป้งฝุ่นอ่ะมันก็จะพวกแบบบางเบาแล้วเวลาเราทาแป้งพับแบบมันก็จะได้แบบว่าไม่ต้องหนาเติบเกินไปทุกคนมันก็จะได้ช่วยให้แป้งฝุ่น balance กับแป้งพับแล้วแป้งฝุ่นมันก็แบบควบคุมความมันได้อะไรเงี้ยแป้งพับก็ควบคุมได้บางคนอาจจะทาแค่แป้งพับก็ได้แต่เจียชอบติดนิสัยไงแบบทาแป้งฝุ่นก่อน
อังกงสังชัยสวงสลเก
นี่นะคะทุกคน โอ๊ย
มาลาซากุรุรุ
จะรำคาญของมอดละ
มังสันเกชิกปืสิกบลูสิกรือปากแดงแดง อ่า
คือทนเห็นตัวเองในสภาพปากแดงๆปากแบบซีดๆไม่ได้ต้องขอเติมก่อน <laughs> ต่อไปนะคะทุกคนเป็นการลงคิ้วนะคะ ทุกคนคิ้วนะคะ วันนี้นะคะ เจียก็ใช้ที่เขียนคิ้วนะของเจ้านางนะคะ ตัวนี้นะคะนี่ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาเขียนคิ้วด้วยฝุ่นกันค่ะทุกคนที่เขียนคิ้วฝุ่นนะคะ ที่เขียนคิ้วฝุ่นวันนี้นะคะ เจียก็จะใช้ของอนาตาเซียนะคะทุกคน ต่อไปนะคะ ทุกคนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ เจียจะมา เริ่มด้วยตรงที่ตากันนะคะทุกคนตาเนี่ยแหละค่ะเป็นสิ่งที่น่าตื่นเต้นมากที่สุดแล้วนะคะ เพราะว่าตาของ Harley Quinn เนี่ยเอกลักษณ์ของสีเขาก็จะเป็นสีชมพูกับสีน้ำเงินนะคะ ทุกคนตาเจียวันนี้นะคะ เจียก็จะออกสไตล์แบบแบบร็อก hard hard หน่อยนะคะทุกคนฝั่งนี้นะคะ เจียจะเอาเป็นสีแดงสีชมพูดีกว่า แล้วฝั่งนี้จะเป็นสีน้ำเงินสีฟ้านะคะ เรามาเริ่มด้วยกันฝั่งนี้ก่อนนะคะ ทุกคนต่อไปนะคะ เจียจะลงนี่นะคะ ทุกคนเป็น shimmer ตานะคะ ทุกคนนี่นะคะ มันก็จะแบบคล้ายๆแบบ primer อันนี้เป็นคล้ายๆ primer ตานะคะทุกคนตัวนี้นะคะ คือมันช่วยให้แบบว่าสีติดง่ายนะคะ ทุกคนถ้าเราใส่ตัวนี้เข้าไปนะคะ ตื่นเต้นว่ะตื่นเต้นตรงตานี่แหละเอาสีแดงก่อนนะคะทุกคนเราจะเน้นสีชมพูกันนะคะทุกคนอุ้ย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 ชมพูวันนี้นะคะเจียก็จะขอใส่ชมพูนี้กับชมพูเข้มกับอ่อนนะคะเราเริ่มตรงอ่อนก่อนดีกว่าค่ะทุกคนจิ้มสีมานะคะทุกคนแล้วก็ใส่ไปที่ตาเลยค่ะแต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 ะนะอุ้ยคือสีมันเข้มมากอะ เราจะสีชมพูคัดเบ้านะคะ นี่เป็นไงบ้าง
ซีเช็ค
ต่อไปค่ะทุกคนเราจะเอาสีเข้มนะคะทุกคนสีเข้มนี้นะคะทุกคนเราจะจิ้มไปที่หางตานะคะ แล้วตรงขอบตานี้นะคะเราจะสบายสีแดงไปด้วยนะคะทุกคนเราจะผสมสีแดงไปค่ะ ต่อไปนะคะเราจะมาทาสีน้ำเงินกันค่ะไปค่ะทุกคนเรามาตาด้านซ้ายกันดีกว่าค่ะ นี่นะคะทุกคนตาของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะต่อไปนะคะเราจะมาเขียนขอบตาค่ะทุกคนขอบตานะคะวันนี้นะคะเจียใช้ของนี่นะคะทุกคนที่เขียนขอบตาแขกนะคะทุกคนคืออันเนี้ยใช้ดีมากเมื่อก่อนเจียก็ใช้
อยู่ ห้อง
ต่อไปนะคะเราจะมาเขียน อายไลเนอร์นะคะทุกคน
ไม่ทำเป็นข่าวภาพ
นี่นะคะอายไลเนอร์นะคะของเรานะคะจะใช้เป็นของเจ้านางนะคะ
ไม่เนี่ย ใช่ความรวมอันนี้รวมกันเลยอันนี้คือภาพรวม
ตัวเขาถ่ายคลิปอยู่เนี่ยไปคุยกันข้างนอกไป ทุกคนคะต่อไปนี้นะคะเจจะใช้อายไลเนอร์
อ่ะเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวตัวก็หา ให้ทุกคนไปดูติดตามในเพจครับผมครับปั้นเนี่ย
จริงไหมคะ
อ่ะ วันหยุดสบายสบายคาร์ลอสเฮ้ยเฟยว่าไงไอ้เฟยว่าไงครับพี่ลอสคาร์ลอสวันนี้วันหยุดเองจะแต่งตัวไปไหนอ่ะเฟยมันเป็นสไตล์พี่ไม่เข้าใจหรอกครับปั้นเออเฟยวันหยุดจะแต่งตัวทำไมลูก มึงยังไง
ต่อไปนะคะทุกคนเจจะใช้ที่เขียนอายไลเนอร์นะคะของเจ้านางนะคะนี่นะคะทุกคนเราก็จะเขียนไปคือใกล้เสร็จแล้วคือลุคนี้คือง่ายมากนี่นะคะเขียนขอบตาไปค่ะทุกคนฮารี่ควีนคือเขาจะแบบตาเลอะๆเปรอะๆหน่อย ต่อไปนะคะเราจะมาติดขนตากันค่ะทุกคนคือใกล้เสร็จแล้วทุกคนตื่นเต้นมากติดขนตานะคะวันนี้นะคะเจียก็ใช้ขนตาของจำไม่ได้ว่าของอะไรแต่ซื้อคู่ละ39 บาทนี่นะคะต่อไปนะคะเราก็จะเอากาวติดขนตานะคะมาทานะคะของคุดรุกนะคะวันนี้นะคะกาวติดขนตานี้คือดีมาก ต่อไปนะคะทุกคนจะเป็นการปัดแก้มนะคะทุกคนวันนี้นะคะจะใช้แก้มนะคะของนี่นะคะแม็กนะคะเป็นรุ่นโมจินะคะทุกคนนี่นะคะนี่นะคะยิ้มไปค่ะแล้วก็ใส่ไปนะคะตรงแก้มนะคะเอาแดงๆหน่อยพอแล้วแดงแค่มอกแบบว่าเลือดฝาดๆนะคะนี่นะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะแก้มของเจียนะคะแล้วต่อไปนะคะทุกคนจะเป็นการคนโอ้ยเหี้ย hardcore จัด ต่อไปนะคะทุกคนเป็นการ hardcore นะคะhardcore ทุยนี่นะคะเป็นการ highlight contour นะคะทุกคน ต่อไปนะคะทุกคนจะเป็นการไฮไลท์หน้านะคะวันนี้นะคะจะใช้ของ Dior นะคะทุกคนคลิปนี้อาจจะแบบไม่ค่อยได้พูดคุยเท่าไหร่เพราะว่ามันมีหมามากวนนะทุกคน
ข้าวป้านอย่าไปกวนแม่ดิลูก
ไม่ใช่มึงนั่นแหละ <laughs> นี่นะคะจะเป็นการไลท์จมูกนะคะทุกคนจมูกของ Harley Quinn ก็จะเป็นสันเป็นคมหน่อยนึงนะคะ
จมูกเป็นสันเป็นคม
นี่
ผมแล้วก็ดูเยิงๆกระเป๋ากระเซอะกระเซิง
คางด้วยต่อไปแล้วก็จะเป็นการทาปากนะคะปากของ Harley Quinn นี่คือจะสีแดงมากทุกคนสีแดงแบบเจ็บแสบมากเวอร์เราก็จะใช้สีแดงตรงนี้นะคะ ต่อไปนะคะเจียก็จะใช้สีแดงตรงนี้นะคะของนานะคะทุกคนเอาไว้ข้างในหน่อยนึงนะคะคือนี้ก็สีเจ็บแสบมากเหลือเกิน นี่นะคะทุกคนแล้วปากของ Harley Quinn นะคะด้านตรงที่มีสีชมพูนะคะก็จะเลอะๆหน่อยนะคะทุกคน นี่ทุกคนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับลุคนี้นะคะแล้วเราก็จะมาเติมหัวใจตรงนี้นิดนึงนะคะทุกคนเอาอายไลเนอร์เนี่ยแหละค่ะวาดนะคะทุกคนต้องใจเย็นหน่อยนะลุคนี้ นี่ทุกคนเสร็จแล้วนะคะสำหรับลุคนี้นะคะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูนะคะว่าเจียจะแต่งตัวได้เหมือนไหมนะคะไปดูกันเลยค่ะ
รู้บ้างไหมว่าเธอมันร้าย เธอทำให้ฉันละลายอ่อนแอไปทั้งกายมันแพ้ผู้ชายแบบนี้ แพ้ไม่มีเหตุผลยอมเป็นคนขี้แพ้กลายเป็นคนที่อ่อนแอ เป็นคนขี้แพ้ตั้งแต่เมื่อไหร